สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้ก็ <laughs> แม่ก็ตื่นสายคือเก่าล่ะ นอนดึกตื่นสายเป็นเรื่องปกติ โอ้ย คือคันหัวว่ะ เมื่อวานก็ไปสระผมมาเนี่ย มันคันหรือมันไม่คัน สรุปว่ามันคันหรือมันไม่คัน เมื่อวานเพิ่งไปสระผมมาเด้พี่น้องเอ้ย นะคะ จากที่ไปดูอีหล่า ไปเบิ่งอีหล่าลงสตอรี่เนาะ บ่ได้ไปเบิ่งไสดอก ไปเจาะเบิ่งช่องลุงแม็ก <laughs> นะคะ แม่ก็ยังคงยืนยันในคำพูดที่แม่เคยพูดไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่ก็เลือกครอบครัวน้องนะคะ ใครที่พูดให้ครอบครัวน้องมีประเด็นคือกูด่าอยู่แล้ว และถ้าใครบอกว่า เออ เราจะต้อง เดี๋ยวแม่ดูซิว่ามันจะ น่าจะยาก เดี๋ยวค่อยทำ เราจะต้องฟังความสองฝ่าย คำว่าฟังความสองฝ่าย มันมีอยู่ มันมีอยู่ มันต้องดูทีละประเด็น ดูทีละเรื่องนะ ฟังความสองฝ่ายก็คือว่า คนที่ออกมาพูดเนี่ย มีความน่าเชื่อถือแค่ไหน คนที่ออกมาพูด เขาลักษณะความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาอะ ถ้าเรามองจากภาพรวม มันเป็นไปได้หรือ ถูกไหม แม่จึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องฟังความสองฝ่าย แม่สามารถตัดสินใจเลือกฝ่ายแม่หน่อยได้เลย เพราะแม่มองเห็นว่าถ้าไม่มีแม่หน่อยก็ไม่มีคนพวกนี้ ถ้าแม่หน่อยบ่มีเงิน อีหล่าบ่มีเงิน เขาจะมีญาติไหม ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีญาติอยู่แล้ว ไม่มีญาติมาซัพพอร์ต ไม่มีญาติมาซอยเหลือ แต่ต้องชื่นชมอาแอ๋วที่ให้เงินอีหล่าได้ไปออดิชั่น 5,000 เติมน้ำมันรถ อันนี้ FC ไม่เคยลืม ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวผ่านมาของอาแอ๋วเกี่ยวกับครอบครัวน้อง แต่พวกเราก็ให้อภัยอาแอ๋วได้ เพราะมองเห็นถ้าไม่มีอาแอ๋วในวันนั้น พ่อเอกก็ไม่มีเงิน 5,000 ที่จะเติมน้ำมันพาอีหล่าไปออดิชั่น วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สุดท้ายแล้วเขาก็มีกันสามคนพ่อแม่ลูก นั่นก็ประกาศเป็นนัยๆ ว่า ที่ผ่านมามันคือภาพลวงตา คือบางคนเนี่ย แม่จะบอกว่า แม่จะย้อนถามทุกคนนะ ถ้าคุณขุดบ่อเลี้ยงปลา คุณเฝ้าพยายามอดทนขุดบ่อ จนว่ามีฝนตกลงมา แล้วก็มีน้ำ แล้วไปซื้อปลามาเลี้ยงนะ คุณก็เฝ้าดูแลสระของคุณ จนปลามันเติบโต พอที่จะเอาไปขายเป็นเงินได้ แต่อยู่มาวันหนึ่ง มีคนมาขอเอาปลาคุณไปกิน ขอเอาไปกินก็ไม่เป็นไร แต่หลังจากนั้นมันเอาไปขาย ถ้าคุณเอาปลาในบ่อเขาไปขาย เขาขอคุณแค่ 30% คุณจะไม่ให้เขาหรือ คุณไม่ได้ลงทุนอะไรเลย แต่การที่คุณต้องคืนให้เขาบ้างแค่ 30% น่ะ มันมากเหรอคะ อันนี้ก็บ่งบอกถึงคนเห็นแก่ตัวไง แล้วช่องแม่หญิงเนี่ยนะคะ แม่หญิงพูดอยู่เสมอ แม่จะต้อง FC ทุกคนที่มาช่องแม่ พวกเขาคือกลุ่มที่เป็นแนวหน้า หรือเป็นด่านหน้า ที่พร้อมจะเผชิญ พร้อมที่จะชนกับทุกดราม่า ถ้าเขาเหล่านั้นกล้าแตะครอบครัวน้อง แม่หญิงไม่เคยลืม และแม่หญิงพูดอยู่เสมอว่า จะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ช่องพี่หญิงพารวย จะอยู่เคียงข้างครอบครัวน้องเสมอ พวกเราจะไม่ปล่อยมือน้อง นี่คือสิ่งที่แม่พูด และก็ขอบคุณ FC ทุกท่าน ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้อีหล่า ขอให้มันพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยไปเลย คนเรานะคะ พอเห็นเงินแล้ว สันดานจะเปลี่ยน ไม่ใช่นิสัย สันดานมันจะเกิดความละโมบโลภมาก ถ้าเราใจไม่แข็งพอแล้วเรานิ่งไม่พอ เราอย่าไปจับเงินใครเลยค่ะ มันจะเกิดกิเลส มันจะอยากได้ มันจะสร้างประเด็น สร้างปัญหา ยื่นข้อเสนอต่างๆ เพื่ออยากจะเอาเงินนะมันเป็นของตัวเอง มันจึงเกิดปัญหามีการตกลงกันไม่ได้ เขาไม่ให้ เขาให้ได้เท่าที่เขาให้ได้ แม่ก็เชื่อว่าเงินที่อีหล่าหาได้แต่ละมื้อ แม่หน่อยไม่ได้แตะเลยนะ แม่เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ ส่วนรายได้ของพ่อเอกนี่เป็นการวิเคราะห์ของแม่นะ พ่อเอกก็ต้องไปเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เพิ่น เลี้ยงลูกเพิ่น เขาก็จะแยกกันเป็นส่วนๆ แม่หน่อย แกก็โดน FC กะเล่กะลาดไปคอมเมนต์ว่า เออ เอาเงินลูกมาใช้นู่นนี่นะ แกก็ไม่กล้าใช้ แต่สิ่งที่แม่หน่อยจะได้ ได้จากตรงไหน ก็ได้จาก แม่เชื่อว่านะ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของแม่ ได้จาก ที่มีการทำคลิปทำอะไรในบ้านของแก ต้องให้แก 30% นั่นสมควรได้ อันนี้แม่เชื่อว่าสมควรได้ด้วยประการทั้งปวง เพราะคุณไปอาศัยบ้านเขาทำมาหาแดก ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องจ่าย แดกฟรี อยู่ฟรี แล้วคุณก็มีรายได้ด้วย แล้วแม่หน่อยแกไม่มีช่อง YouTube นะคะ เอาตรงๆ เลย แล้วเงินได้มาโอนเข้าบัญชีให้อีหล่าหมด เพราะแกพูดแล้ว แกไม่แตะเงินน้อง แต่ในความเป็นจริง แม่หน่อยจะเอามาใช้ได้ไหม ได้ เพราะอีหล่าให้แล้ว แต่บางทีคำพูดคอมเมนต์พวกกะเลกะลาด ก็ทำให้แม่หน่อยแกเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกัน ว่าแกก็ไม่กล้าเอาเงินลูกมาใส่ ทีนี้แล้วก็ต่อมาถ้าแม่หน่อยจะมีรายได้ น่าจะรายได้จากการขายเสื้อ นี่คือรายได้ส่วนนี้น่าจะเป็นของแม่หน่อย ส่วนพ่อเอกก็น่าจะได้จากทำ YouTube มันเป็นอย่างนี้ แต่ถามว่าแม่หน่อยไม่เอาได้ไหม 30% ไม่ได้ค่ะ เพราะแม่หน่อยต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าอยู่ค่ากิน คนอยู่กันเป็นสิบ ยิ่งช่วงนี้ทำสร้างบ้าน แม่เชื่อว่าค่าไฟเกือบหมื่นนะ เพราะบ้านแม่เนี่ย ตอนที่ต่อเติมเกือบ 4,000 ต่อเติมหลังคา ค่าไฟเดือนนั้นเกือบ 4,000 นะ <coughs> ขนาดแม่อยู่กับลูกกบสองคน แต่บ้านแม่มีแอร์สี่ตัว ห้องนอนแม่ ห้องรับแขก ห้องทำผมแม่ และห้องลูกกบ ที่บ้านมีแอร์สี่ตัว ทีนี้แล้วเรามาต่อเติมบ้าน คือไม่ใช่ถึงกับต่อเติม เรามุงหลังคา ค่าไฟเกือบ 4,000 เราอยู่กันสองคนนะ ทีนี้บ้านน้องเนี่ย ช่างเอย มีการเจาะ มีการเชื่อม มันต้องใช้ไฟ ใช้ไฟใช้น้ำ ถามว่าใครจ่าย ก็ครอบครัวน้องจ่ายทั้งหมด แม่ว่าเกือบหมื่น ที่แม่หน่อยแกจำเป็นต้องเอา พอได้มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะทุกคน อันนี้แม่วิเคราะห์ให้เห็นกันแบบชัดเจน ถ้าทำไมจึงมีการขายเสื้อแบรนด์อีหล่า เชื่อว่าส่วนนี้จะเป็นรายได้ของแม่หน่อยละ เขาจะแบ่งกันเป็นส่วนๆ เพราะพ่อเอกเขาก็มีครอบครัวมาก่อน แกก็ต้องเลี้ยง แกก็มีพ่อมีแม่ แกก็ต้องให้ครอบครัวแก ส่วนรายได้อีหล่าก็เข้าบัญชีให้น้อง แม่หน่อยก็อาจจะได้ใช้นิดหน่อย หรือถ้าจะใช้เยอะแกก็ใช้ได้ แต่แกเป็นคนที่ไม่อยากให้ใครมาดูถูกแก แม่หน่อยนะ ขนาดไปกินข้าว ไปกินข้าวส้มตำนี่ มันก็ยังไปคอมเมนต์ กินหรูอยู่สบาย ส้มตำมันจะหรูอะไรพี่น้องครับ ส้มตำไม่หรูค่ะ เพราะมันเป็นอาหารพื้นบ้าน ใครก็กินได้ส้มตำนะ ก็ยังไปตำหนิไปว่าเขา แม่หน่อยนี่คือแคร์มาก ที่จะแตะเงินของน้อง มีเท่าไหร่แกโอนเข้าบัญชีน้องหมดนะ อุ๋งอิ๋งมีบัญชีนะคะ แต่เขาไม่เอามาให้เราเห็น เขาจะให้ผ่านแค่บัญชีแม่หน่อย หลังจากนั้นแกก็โอนเข้าบัญชีลูกแก มันเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือการวิเคราะห์ของแม่ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยแม่หน่อยด้วย แต่ว่าแม่กลับรู้สึกว่าในกรณีที่มีคนเข้าไปอยู่ในบ้าน และเอารัดเอาเปรียบ อยากมีหนึ่งอยากได้สอง มีสองอยากได้สาม มีคืบจะเอาศอก มีศอกจะเอาวา สุดท้ายก็ตกลงกันไม่ได้ คนที่เข้าไปดูแลการเงินเนี่ย ถ้าคุณนิ่งไม่พอนะ ละโมบโลภมาก ตกอยู่ในภวังค์ของกิเลส กิเลส คือคนเราเนี่ยมันจะมีฝ่ายเทพและฝ่ายมาร ถ้าเราตกอยู่ภวังค์ของมาร เราจะทำผิด เราจะคดจะโกงเขาทันที เราจะเบียดเบียนคนอื่นทันที เมื่อเรามีความละโมบโลภมาก เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกัน ถ้าเขาไม่ละโมบโลภมาก เขากินได้เรื่อยๆ เพราะค่าบ้านก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องจ่าย อยู่สบายๆ โอเค บางคนอาจจะไม่มีเงินเดือน แต่คุณมีช่องทางทำมาหากินนะ คุณมี FC นะ คุณเป็นยูทูบเบอร์นะ ยังไงก็มีรายได้ค่ะ คุณถ่ายคลิปหมาทุกวันทุกวัน คนก็เข้าไปดู 4-5 พัน หมื่น แม่หญิงพูดปากฉีก ปากจะฉีก พูดคนดูพันสองพันเองนะ จึงทำคลิปเยอะๆ เพราะว่าคนดูน้อย แม่หญิงเนี่ยอาศัยแบบว่า เอาปริมาณไว้ก่อน คุณภาพค่อยแล้วแต่ FC จะตัดสินให้แม่ ว่าแม่หญิงอ่ะควรจะอยู่เกรดไหน มีประโยชน์หรือเปล่า แต่อย่างน้อยก็ขอบคุณที่เข้ามาชมกัน อันนี้คลิปนี้แม่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวอีหล่า ไม่ว่าจะยังไง พวกเราไม่เคยคิดปล่อยมือน้อง ถ้าใครกล้าเล่นงานครอบครัวน้อง กูก็ด่า แต่แม่พูดได้เลยว่า คนที่พวกคุณคิดว่าดี ดี ดีมาก ดีเป็นจำนวนมากนะ โคตรร้ายเลย เขาพูดได้เต็มปากเลยว่าแม่น้องไม่ดี คนคนนั้นแหละ ไปคิดเอาเองว่าคนไหน มันเกินไปแล้ว ข้าวที่เขาให้แดกทุกวันน่ะ มันไม่มียาง นะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย แม่จะมาพูดเกี่ยวกับอาจารย์คนนั้นด้วย ยังไม่จบนะคะ แล้วเจอกันทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ